เดี๋ยววันนี้งานก็จะเลิกแล้วเนี่ยจึงเดี๋ยวชวนแล้วไม่ทัน
ไปไหนคะพี่หนอม อ๋อ
งานมหกรรม
มหกรรมสมุนไพร
สมุนไพรแห่งชาติครับ
ก็คือจัดมาตั้งแต่วันที่ 22 แล้วล่ะค่ะ ที่ท่านนายกไปเปิดนะวันนี้วันสุดท้าย
วันสุดท้ายอยู่ที่
ใช่ค่ะ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนกรุงเทพนะคะ
ครับเดี๋ยวคุณสังวานต้องรอแล้วทีนี้ผมเรียกสองรอบแล้วยังไม่เข้าต้องรอแล้วขอพูดงานนี้ให้จบนะ
ค่ะให้ดูงานมหกรรมก่อนใช่ไหมคะ
ครับใช่
อืม
22 ถึง 26 ธันวาคมนี้นะ
ค่ะ
เพราะในงานนี้มีของดีเยอะมากเลยครับใครอยากจะปลูกกัญชาอยากรู้เรื่องกัญชาอยากกินอาหารเมนูกัญชาแต่สูบกัญชาไม่มีนะ
อืม <laughs> ชื่อเขาคือ
กะว่าจะเอาบ้องไปจากบ้านเลยไปสูบกัญชาในงานนี้ไม่มีให้ดูดนะ
เนี่ยแหละ ไม่ได้นะ
ไปเยี่ยมชมไปดูไปศึกษาไปอบรมเขาแนะชี้ช่องทางให้
อืม ต่อยอดนะคะ
ยังทันเวลาอยู่นะเขางานเขาเลิกกี่ทุ่มน้อง
เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยเลิก4 ทุ่มเลยนะพี่ถนอมค่ะ
4 ทุ่มนะแต่ต้อง ATK ไปก่อนนะ
ใช่ค่ะมีมาตรการเข้มนะคะ
ฉีดวัคซีนนะ
ในการเข้างานนะคะ
น่าสนใจมากน่าสนใจมากมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
ใช่ค่ะ ครั้งที่ 18 ค่ะค่ะ
18 แล้วนายกก็ไปเปิดท่านนายกบอกว่าภายในปี 2580 เนี่ยอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้านะ
อืม
ประเทศไทยจะเป็นฮับเฮิร์บ
เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยกับสมุนไพรเนี่ยแหละใช่
เกี่ยวกับเรื่องกัน ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องกัญชาเกี่ยวกับสมุนไพรใช่ไหมสมุนไพรสมุนไพรสมุนไพรใช่จะ
ค่ะ เออแต่กัญชาก็เป็นสมุนไพรหนึ่งนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
รวมอยู่ด้วยนะ
นะครับเราจะเป็นฮับก็คือว่าส่งออกสมุนไพรไปทั่วโลกอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมูลค่าประมาณปี 45,000 ล้านนะท่านรองอนุทินท่านว่านะครับเรื่องของสมุนไพรไปเถอะครับไปเยี่ยมไปชมไปดูนะครับแล้วก็ทุกบ้านปลูกพืชสมุนไพรไว้บ้างก็ดีโควิดมีต้นไอ้นั้นน่ะต้น
ค่ะ อืม ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจร
ค่ะ
นะฮะ
พริกขิงข่าตะไคร้นี่ก็ปลูกได้เลยนะ
กัญชายังปลูกไม่ได้ นะครับกัญชายังปลูกไม่ได้นะครับจะปลูกก็ต้องขออนุญาตโดยรูปแบบที่
ต้องเป็นวิสาหกิจนะ ต้องรวมกลุ่มกัน
ระเบียบกฎหมายกำหนด